สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ สามสิบ มิถุนายน หกแปด ครึ่งปีพอดีนะครับ จากนี้เป็นต้นไปแล้วกันปิดบุ๊กของไตรมาสสอง อีกครึ่งปีหลังนี้จากนี้เป็นต้นไปดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นในเรื่องของภาวะเศรษฐกิจและสงครามที่ขยายจนจบสิ้นหรือยังอย่างที่โดนัลด์ทรัมป์ได้ประกาศเมื่อได้ถล่มฐานของนิวเคลียร์ของอิหร่านสามแห่ง และยังเป็นข้อสงสัยที่ทุกคนยังสงสัยอยู่ แม้แต่คนอเมริกาและทั่วโลกในบลูมเบิร์กใน ซี เอ็น เอ็น และใน news ต่างๆ ที่ทุกคนตั้งความสงสัยว่าทำลายล้างได้จริงหรือ ขณะเดียวกันผู้นำสูงสุดคาเมอีของอิหร่านก็บอกว่ายัง และเขาสามารถทำ นิวเคลียร์ต่อได้ นี่คือความชอบธรรมฐาน Geographic Risk จากนี้เป็นต้นไปแล้วครับ เป็นการตอบโต้ไปมาระหว่างผู้นำสูงสุดกับโดนัลด์ทรัมป์และอิสราเอลของเบนเนตาฮู แต่สิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนเนทันยาฮูนั้นศาลไม่เลื่อนขยายในการที่พิจารณาเรื่องการคอร์รัปชันของเขา ซึ่งอาจจะกลับไปติดคุกใหม่อีกรอบหนึ่ง ขณะเดียวกันที่โดนัลด์ทรัมป์บอกควรจะยกเลิก ข้อกล่าวหาต่างๆนั้นก็เป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว กลับมาดูให้ดีในเรื่องของสงครามจะขยายกันอีกหรือไม่ระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลนะครับ และทำให้ทุกอย่างหยุดชะงักลงน้ำมันเคยทะยานขึ้นไปเมื่อบอมของอเมริกาพุ่งทั้งอิสราเอลด้วยพุ่งไปถึง เจ็ดสิบห้า ถึง เจ็ดสิบแปด เหรียญนั้น ตอนนี้ก็กลับมาลงเหลือ หกสิบสี่ ถึง หกสิบเจ็ด เหรียญต่อบาร์เรล ลดไป สิบ เหรียญทันที ก็ทำให้ความเชื่อเรื่องภาวะเงินเฟ้อที่จะเบาบางลง เพราะราคาน้ำมันนี่เองที่ทำหมดต้องช่วยกันกดราคาน้ำมันลงมา เพื่อไม่ให้สร้างภาระเงินเฟ้อ กับอเมริกาและทั่วโลก และขณะเดียวกันต้องการให้เจพราวลดดอกเบี้ยลงมาจะเปลี่ยนผู้ประธานเฟดได้หรือไม่ เพื่อจะให้ผู้กล้านั้นจะลดดอกเบี้ย ซึ่งทุกอย่างมัน based on ในเรื่องของ reciprocal tariff กับ tariff เท่านั้นแหละครับ ที่จะเริ่มต้นเข้มข้นขึ้นจากนี้เป็นต้นไป แน่นอนครับ เรื่องของ macro outlook ก็คือจีน กับอเมริกาได้ตกลงทางการค้าลุงนิกถึงได้ประกาศว่าได้ตกลงเรียบร้อยแล้ว จีนจะส่งแม้แต่กระทรวงพาณิชย์ของจีนก็บอกก็จะส่งแร่หายาก เจ็ด ชนิดให้กับอเมริกา ซึ่งมี ความเข้มข้นมากนะครับ เจ็ด ชนิดสำหรับผลิตชิปอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ ในเรื่องของเครื่องบินเลยสายการบินเอ่ยและเครื่องใช้ไฟฟ้า และเรื่องของแม่เหล็กต่างๆ มันต้องใช้นะครับ เมื่อจีนไม่ส่งออกก็กระทบถึงต้องรีบตกลง เมื่อส่งมาอเมริกาก็จะยกเลิกข้อห้ามต่างๆ ให้กับจีนหมด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ชิปแอดทั้งหมด นี่คือภาพรวมข้อตกลงนะครับ ก็จะทำให้ทุกอย่างเริ่มดีขึ้น ฉะนั้นเมื่อเป็นเช่นนี้ก็ต้องใช้เวลาแล้วครับ จากนี้เป็นต้นไปว่าอะไรมันจะเกิดขึ้นของ Macro Outlook แต่ทุกคนพุ่งเป้าแล้วครับ เพราะปัญหาต่างๆที่ทำข่มขู่เรื่องเจพราวประธานเฟดนั้นทำให้ทุกคนขาดความเชื่อมั่น ขายดอลลาร์ ดอลลาร์ก็ลงมาถึง เก้าสิบเจ็ด แล้วนะครับ จะทะลุลงไปถึง เก้าสิบหก หรือไม่ อยู่ที่ความเชื่อมั่นของทุกคนที่ถือ สกุลเงินดอลลาร์แล้วก็สกุลทองคำแล้วก็เรื่องของพันธบัตรนั้นก็จะถูกขายออกมาเรื่อยๆ เพราะขาดความเชื่อมั่นอย่าลืมนะครับ สภาสูงได้ผ่านบิล ของโดนัลด์ทรัมป์ไปเรียกแล้วนะครับ tax bill นี่คือภาพรวมคือภาษี ห้าสิบเอ็ด ต่อ สี่สิบเก้า ฉะนั้นทรัมป์ก็สามารถ ใช้อาวุธนี้นะครับลด corporate tax ที่จะสร้างให้เศรษฐกิจอเมริกายังเข้มแข็งทั้งตลาดทุนและตลาดหุ้น และก็ตลาดเงินนั้นจะมีความเชื่อมั่นได้แค่ไหน ขณะเดียวกัน asset allocation ทุกคนก็จะพุ่งเป้ามา emerging market โดยเฉพาะ overweight จีน ญี่ปุ่น แล้วก็เกาหลีใต้ และฮ่องกง นี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ แล้วก็ในอาเซียน Southeast Asia ทั้งหมด เช่นเดียวกันจะถูกเลือก pick up ยกเว้นของตลาดหุ้นไทยนั้นยังมีปัญหา นี่คือภาพมอนิเตอร์ของ Geographic และ Macro Outlook นะครับ ที่รวบรวมได้มาทาง Bloomberg ซี เอ็น เอ็น ซี เอ็น บี ซี และก็ชัดเจนนะครับ ของภาพรวมเรื่องของ ซี จี ที เอ็น แล้วก็ของ ซี ซี ที วี ของจีนแล้วก็อัลจาซีราเหมือนกันหมดแหละครับ ที่ทุกคนจะต้องติดตามจากนี้เป็นต้นไปว่าท่ามกลางวิกฤตของเศรษฐกิจในครึ่งปีหลังนี้ จะมีอะไรเมื่อทรัมป์สามารถกระตุ้น และทรัมป์นี่จะสร้างภาวะเศรษฐกิจของให้เกิดอเมริกาหนี้สาธารณะเพิ่มมากยิ่งขึ้นอีกไม่ต่ำกว่า สี่ trillion ยู เอส ดอลลาร์เมื่อสภาสูงประกาศผ่านบิลเรียบร้อยทรัมป์ก็จะประกาศในวันที่ สี่ ตุลาที่เป็นวันชาติของอเมริกานั้น ใช้งบประมาณเต็มที่ในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ทั้งคนรวยคนจนได้ลดภาษีและ corporate tax ก็ได้ นี่คือสิ่งที่ชัดเจนและจะหารายได้มาจากไหน ก็คือ tariff กับ reciprocal tariff ซึ่งทำยังไงต้องประกาศใช้ และดูว่าในอีกสองอาทิตย์ข้างหน้าที่ในบูมเบิร์กในของ Facebook ของทรัมป์นั้น ออกมาแล้วชัดเจนนะครับ เขาจะประกาศใช้ reciprocal tariff ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์กับทุกประเทศทั่วโลก หลังจากเขาตกลงกับจีนและอีก สิบ ชาติ จากนี้เป็นต้นไปแน่นอนครับ เมื่อใช้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์จีนก็จะได้ลดลงมาอีก เป็น สามสิบ เป็น ยี่สิบห้า และข้อตกลงต่างๆ ที่เกื้อหนุนกัน และกระตุ้นเศรษฐกิจขนาดนี้ เรื่องของ ดับเบิลยู ที โอ เรื่องเสรีการค้าไม่มีมาอยู่ที่ประเทศจีนแล้วล่ะครับ จากนี้จะสร้างแน่นอนแล้วก็ปลดล็อกจะคุยกับอิหร่านในอาทิตย์นี้ปลดล็อกเรื่องนิวเคลียร์ให้ได้ แล้วเขาจะ เลิก sanction อิหร่านที่ sanction มาตลอด ห้าสิบ ปี ก็จะกระทบกับ sector น้ำมัน เพราะอิหร่านจะขายได้เต็มที่จากที่ขายหลังบ้านมาตลอดให้กับจีนทั้งกับอินเดียแล้วไปขายให้กับยุโรปฉะนั้นยุโรปก็สามารถที่จะซื้อตรงทั้งกับรัสเซีย ทั้งกับอิหร่านได้ เช่นเดียวกันเหมือนกับที่ ญี่ปุ่นนั้นซื้อน้ำมันจากรัสเซียโดยตรง ซึ่งทรัมป์ก็อนุญาตจะเห็นชัดเจนนะครับ เพราะยังไม่สามารถดิวกับอเมริกาได้ต้องเจอภาษี ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในเรื่องของยานยนต์ทำให้ญี่ปุ่นกระทบกระเทือนหนักอย่างรวดเร็วที่สุด ทั้งเหล็กอลูมิเนียมนะครับที่ทำขึ้นจาก ยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะลดลงมาเหลือ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อีกหรือไม่ นี่คืออนาคตภาพรวมทั้งหมด และของประเทศไทยก็เจอภาษี สามสิบหก ก็จะลดลงมา ซึ่งตามข่าวว่าจะได้เจรจากันแล้วลงมาครึ่งหนึ่งเหลือ สิบแปด แต่ทำประกาศเป็น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะอยู่ที่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือไม่สำหรับ Reciprocal Tariff ทั่วโลกใช้ฐานเดียวกันทั้งหมดในอนาคตที่จะประกาศในอีก สองอาทิตย์ข้างหน้า เราก็มาดูครับสิ่งเหล่านี้แหละครับที่กระทบแมกโครเศรษฐกิจเฟดถึงจึงไม่ยอมลดดอกเบี้ย สิ่งที่เจพาวได้แถลง ก็ดูว่าประธานเฟดคนใหม่ที่จะประกาศในเดือนมีนาปีหน้านั้น โอกาสที่จะทำหรือจะเร็วกว่านี้ ที่จะทำใช้อำนาจนั้นก็ไม่น่าจะเป็นไปได้จริง ฉะนั้นนี่ผลกระทบเรื่องของ เศรษฐกิจนะครับในเรื่องของ inflation ทำให้ดอกเบี้ยลงไม่ได้ สิ่งที่ยังขาดอยู่คือตรงนี้เท่านั้นเองแหละครับที่ทำอยากให้ดอกเบี้ยลงในอเมริกา ซึ่งจริงๆแล้วทั่วโลกรวมทั้งประเทศไทยก็น่าจะลดลงได้อีก สอง ครั้งคือ ศูนย์จุดห้า กลับมาดูให้ดี นี่คือสิ่งที่ผมกล่าวมาทั้งหมด ขอบคุณที่ติดตามผมกดไลค์กดแชร์มาร่วมลงทุนด้วยกันนะครับ ดูตลาดหุ้นไทยอยู่ที่พรุ่งนี้แหละครับศาลรัฐธรรมนูญจะรับคำร้องแน่นอนแล้วครับ และจะมีคำสั่งออกมาเช่นไร ขณะเดียวกันรัฐบาลก็จะปรับ โมเดลในการสู้ โดยให้นายกอิงในควบ ตำแหน่งคู่นะครับ นายกรัฐมนตรีและคู่กระทรวงวัฒนธรรม ถ้าโดนสั่งสั่งศาลให้พักการปฏิบัติหน้าที่เหมือนที่เศรษฐาโดน หรือแม้แต่ลุงตู่โดนก็เช่นเดียวกันนะครับ คล้ายกันลักษณะแบบเดียวกัน แต่ลุงตู่นั้นเป็นควบสองตำแหน่งก่อนอยู่แล้วไม่ใช่เกิดมาจากที่รัฐบาลของ ของอุ๊งอิ๊งจะปรับเพิ่มตำแหน่งเพิ่มเพื่อให้อยู่ในการประชุมครม.ต่อไปเหมือนลุงตู่นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดนะครับ อะไรมันจะเกิดขึ้นนั้นจากนี้เป็นต้นไปชัดเจนแล้วครับ อย่างน้อยเต็มที่เพื่อให้ผ่านสภาในการงบประมาณที่จะเปิดรัฐสภาในวันที่ สาม กรกฎาคมเรื่องของ Entertainment Complex ตัดไปได้เลยครับ เข้าในสู่สภานี้ไม่มีทางได้อยู่แล้ว แล้วก็ดูว่าใช้อีกนานแค่ไหน รัฐบาลอยู่ได้แค่ไหน ก็ต้องมียุบสภาเลือกตั้งแน่นอนคือแผนสำรองต่อไปในอนาคตเท่านั้นเอง เราอยู่ที่ว่าอุ๊งอิ๊งจะเจอศาลรัฐธรรมนูญตัดสินอย่างไร จะจุด หยุดเล่นการเมืองเหมือนเศรษฐาต่อไปในอนาคต เขาก็ต้องเปลี่ยนใหม่ นี่คือภาพมอนิเตอร์การเมืองของประเทศไทยนะครับ แต่เลือกกันตัดสินใจการลงทุนให้ดีนะครับ จากนี้เป็นต้นไปยังยืนยันว่าเป็น opportunity ในครึ่งปีหลังนี้ หุ้นจะทะยานขึ้น การลงทุน asset allocation จะหนักหน่วงมากยิ่งขึ้นใน emerging market ในแถบ Southeast Asia หรือแม้แต่ Pacific Rim Asia ทั้งหมด โดยเฉพาะจีน ฮ่องกง เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น ที่จะ test all time high ใหม่ เหมือนกับ NASDAQ ซึ่ง earning แล้วจะจำขึ้น ตลาดหุ้นในอเมริกาก็จำทดสอบ all time high เช่นเดียวกัน ความเชื่อมั่นเท่านั้นเอง และสกุลทองคำปีหน้าจะจำขึ้นอีกแน่นอน เพราะผลสำรวจออกมาแล้ว Central Bank ต่างๆ จะเพิ่มขึ้นอีกไม่ต่ำกว่า สามสิบถึงสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ใช้ดอลลาร์ ระบายออกแล้วเป็นสกุลทองคำพันธบัตรออกเป็นสกุลทองคำนี่คือภาพมอนิเตอร์สำหรับ อี ที เอฟ Gold นะครับ ตัดสินใจแต่ตลาดหุ้นนั้นก็เป็นจังหวะแล้วครับ Banking เก็บให้ดีนะครับ เทรนด์ดอกเบี้ยยังไงของประเทศไทยลงพร้อมกับในแถบนี้ทั้งหมด Pacific Rim ที่จีนเป็นผู้นำ lead กระตุ้นเศรษฐกิจ นี่คือภาพมอนิเตอร์นะครับ Consumption Consumer จะจำขึ้นหรือไม่สำหรับประเทศไทยความเชื่อมั่น และอย่างน้อยๆ ปีนี้ จี ดี พี เราก็จะอยู่ หนึ่งจุดห้า ถึง หนึ่งจุดแปด ปีหน้าน่าจะ สองเปอร์เซ็นต์ขึ้นได้ ฉะนั้น Banking เลยครับ ที่ถูก short ลงมาเยอะใน hedge fund มากเลยนะครับ กองทุนต่างๆ ก็จะต้องเริ่มเก็บเข้ามาคือกลุ่มแบงก์ กลุ่มโรงไฟฟ้าที่จะใช้กับดิจิตอลต่างๆ Currency จะเติบโตแกร่งเหมือนดิจิตอลหยวนนะครับ ต้องใช้พลังงานไฟฟ้า Green Energy ที่จะเข้ามาทดแทนในเรื่องของ sector น้ำมันแน่นอน ขณะเดียวกันชิป supply chain เมื่อตกลงได้มีความต้องการสูงมากสำหรับประเทศจีนก็จะ contract ซื้อชิปต่างๆเกิดขึ้น และของประเทศไทยเราก็มีเดลต้า คาวคอม ฮาน่า เค ซี อี เป็น เอ ไอ ชิปที่จะต้องเติบโตแกร่งมาก เก็บให้ดีนะครับหุ้นสิ่งเหล่านี้ที่ถูก short ลงมาเยอะมาก จะต้อง cover short position ในครึ่งปีหลังนี้อย่างรวดเร็วแน่นอน เริ่มตั้งแต่ พรุ่งนี้เป็นต้นไปในวันที่หนึ่งตุลาคมก็คือไตรมาสสามหุ้นน่าจะ rebound กลับได้แข็งแกร่งทดสอบ พันสองร้อย พันสองร้อยห้าสิบ จุด เลือกกันตัดสินใจลงทุน Banking กลุ่มของโรงพยาบาล Healthcare และกลุ่มของชิป supply chain แล้วก็กลุ่มของ Green Energy โรงไฟฟ้า แล้วก็กลุ่มของ Data Center Cloud Center ที่แข่งขันกันสูงมากก็คือ Advanced กับ Tool เช่นเดียวกัน นี่คือสิ่งที่ผมกล่าวมาตลอด ห้า sector นี้เพราะอะไร เพราะถูก short ลงมาเยอะมาก ส่วน sector อื่นๆนั้นตัดสินใจเก็งกำไรกันเอาเอง นี่คือภาพมอนิเตอร์ของภาวะตลาดทุนตลาดหุ้นไทย เช่นเดียวกันกับล้อไปกับตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ที่จะเป็นขาขึ้นได้ สวัสดีครับ